เปิดชีวิตดั่งละครของทายาทตลกหญิง แววจ๊กมก และเป็นหลานชายแท้ๆของหม่ำจ๊กมก ที่เขาเลือกที่จะเป็นตัวประกอบในละครหลายเรื่องเพื่อต้องการที่จะใช้ความสามารถของตัวเองนำพาเข้าสู่วงการบันเทิง
พยายามเดินรอยตามลุงอยู่โดยที่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากลุงทุกวันครับเดี๋ยวแบงค์จะทำให้ลุงเห็นว่าสิ่งที่แบงค์ทำอยู่มันก็สำเร็จได้เหมือนกันแบงค์นะครับผมปิยพงษ์วงศ์คำเหลาครับ
แบงค์คือเป็นทายาทของแม่แวว
จ๊กมกครับ
ก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแม่แววเนี่ยมีทายาทเป็นเป็นเอ่อโตเป็นหนุ่มขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเป็นเป็นหลานแท้ๆของลุงหม่ำด้วยเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่าฮะเออเห็นว่าน้องแบงค์เองก็คือมี เอ่ออะไรนะมีใจรักในงานวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นงานแสดงแล้วก็ทำเพลงด้วยใช่ป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาลงว่าปัจจุบันทำอะไรบ้าง
ได้เลย
ย้อนไปดีกว่าย้อนไปตั้งแต่เออช่วงที่ ช่วงที่แบบว่ารู้เออรู้ความใหม่ๆก็คือเห็นว่าตามคุณแม่ไปทำงาน
โอ้ ตอนนั้นก็สักประมาณสัก ห้าขวบหกขวบมั้งครับ
ค่ะ
สักห้าขวบหกขวบก็จำความได้ว่า เวลาแม่จะเล่นตลกแม่ก็จะลากแบงค์ไปด้วย
อืม
แล้วก็จะให้แบงค์ไปนั่ง ที่โต๊ะโต๊ะหนึ่งที่แม่เขาเปิดไว้ให้แล้วก็สั่งอาหารไว้ให้แบงค์แล้วก็ให้แบงค์นั่งดู
คือตอนนั้นยังเป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วแบงค์เป็นเด็กคนเดียวเลยนะที่นั่งอยู่ในคาเฟ่ตอนนั้น
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
ครับผม
ก็คือได้ซึมซับแบบว่าการแสดงได้ คือยังไงนะรู้หมดเลยแบบมุกมุกไหนตับไหนอะไรยังไงอ่า
ใช่ ใช่ครับใช่ครับรู้เลยว่าแม่จะเล่นอันนี้รู้ว่าคนนี้จะออกมาแบบนี้รู้ว่าคนนี้จะเล่นเป็นกระเทยแล้วก็ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า อ่าการที่เราบอกว่าเป็นลูกของนักแสดงตลกชื่อดังระดับประเทศอะไรเงี้ย มันทำให้เราใช้ชีวิตแตกต่างจากจากเด็กทั่วไปไหมื
อ มผมคิดว่าใช้คำว่าแตกต่างดีกว่าใช่ครับผมคิดว่าไม่น่าจะ
อ่าอ่า ไม่ได้ยากอ่าอ่าอ่า
ยากมากใช่ครับเพราะว่า มันมันอยู่ที่เรามากกว่าว่าว่าเราคิดยังไงกับตอนเด็กๆที่เราโดนล้อเลียนเรื่องพวกเนี้ย
ค่ะ มีโดนล้อด้วยเหรอ
มีมันก็ต้องมีบ้างแหละครับบางถึงไม่ค่อยอยากจะ
อ่า อ่าฮะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
คุณพ่อเองก็เป็นตลกด้วย
ใช่แม่ก็เป็นตลกพ่อก็เป็นตลกลุงก็เป็นตลก
ค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรนะคะเด็ก
พ่อชื่อชาติครับชาติจกมกครับผมในหนัง
พ่อชาติจกมกอ่า
แสบสนิทช่างศักดิ์ อ่าใครเคยเห็นนะครับผมคนนั้นพ่อพ่อผมเองครับผม
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
ครับ
อ๋อฮะก็คือว่าเป็นแบบว่าทายาทตลกเออสายเลือดแบบเต็มเต็มเลยเนอะแล้วคือตอนนั้นคือมีเพื่อนล้อด้วยเหรอ
มีมันก็มีบ้างครับว่าแบบว่าลูกตลกหลานตลกนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเล็กๆน้อยๆครับตามธรรมดา
อ่า ค่ะ อ่าอ่า แล้วเรารับมือหรือว่า อะไรนะตอบกลับกับคนที่มาล้อยังไงบ้างตอนนั้นนะ
บวกเลยครับ
คือต่อยเลยเหรอ
ใช่ในตอนเด็กๆถ้าแบงค์ไม่พอใจนี่คือ
อ่า
ก็ได้เรื่องอยู่ก็ได้เรื่องอยู่หลังหลังหลังจากนั้นเพื่อนก็จะไม่ค่อยล้อแล้วครับ
แล้วเราแบบว่าเริ่มรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าเออแบบเฮ้ยเราก็ชอบศิลปะการแสดงไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
แบงค์ว่าถ้าตอนเริ่มชอบเนี่ยน่าจะประมาณสัก ยี่สิบได้แล้วนะแต่ก่อนหน้านั้นแบงค์แบบ เต้นเต้นมาก่อนนะมันเต้น บีบอยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันก็ฝึกเต้นบีบอยก็เหมือนแบบ ยังไม่ได้เชิงเข้าวงการอะไรมากแต่ก็แบบ ไต่เต้ามาห้าสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยมันเต้นหมดเลยเต้นไปแข่งเต้นตามต่างจังหวัดมีงานที่ไหนมันก็ไปแข่งเต้นแข่งเต้น
ไอ้วันที่แม่แม่เสียวันที่เราต้องเสียแม่อะไรเงี้ย
ครับ
และหลังจากนั้นนานไหมคะที่คุณพ่อเสีย
คุณพ่อเสียก่อนเลยครับ
พ่อเสียก่อนแล้ว
คุณพ่อเสียก่อนตั้งแต่ปีห้าห้าครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ปีห้าห้าคุณพ่อเสียก่อนแล้วแบงก์ก็
ตอนนั้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อ่า สิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้ครับประมาณนี้อยู่ประมาณนี้ ครับผม
กับการที่เราแบบว่าจะต้องพอพอคุณพ่อเสียไปไม่เท่าไหร่ก็คือแม่นี่คือแบบเสียไปอะไรเงี้ยตอนนั้น
ใช่
รับมือยังไงบ้างในอืม
มันไม่ได้ตั้งตัวมันไม่ได้รับมือครับเพราะว่าเพราะว่า เหมือนกับ เหมือนวันนี้แบงก์ก็ยังคุยกับแม่อยู่ในภาพบอกว่าวันนี้แบงค์คุยกับแม่อยู่ปกติแล้ว
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
วันถัดมาแบงค์ไม่ได้คุยวันถัดไปแม่เสียแล้วแม่ แม่เขาเป็นคนที่เวลาเขาป่วยอะไรเขาจะไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาล
อ่า
เขาเป็นคนที่เกลียดโรงพยาบาลมาก
โอ้โห
แม่เขาจะพูดกับแบงค์เสมอว่าเวลาโอ๊ยกูไม่ไปหรอกเวลาแบงค์จะบอกว่าแม่ไปตรวจสุขภาพไปตรวจไปตรวจอะไรบ้างนะเขาบอกว่ากูไม่ไปหรอกกูถ้าถ้าถ้าเกิดกูเป็นอะไรกูขอไปทีเดียวเลยดีกว่า
อืมอืม
ก็เนี่ย ก็ได้สมใจเขาอ่ะโอเคได้สนใจเขาก็เลยแต่ถามว่าเสียใจมันเสียใจตรงไหนมันเสียใจตรงที่ว่า
ก็เลยก็เลยไปทีเดียวเลย
แบงค์ยังไม่ได้สร้างอะไรให้แม่เห็นเลย แค่นั้นเองแบงค์ก็เลยคิดว่า คิดว่าเนี่ยเหมือนเรื่องลุงแบงค์ก็เลยอยากจะทำให้ให้เขาเห็นมากกว่าที่แบงค์จะไปขอความช่วยเหลือเพราะแบงค์รู้อยู่แล้วว่าลุงช่วยแบงค์อยู่แล้วแม่เขารู้เรื่องเต้น
อ่า
เรื่องร้องเพลงเนี่ยกำลังรู้ครับกำลัง
กำลังรู้อ่า
กำลังเห็นเลยกำลังเห็นว่าแบงค์เพราะช่วงนั้นแบงค์กำลังทำกับน้องมิกอยู่
ค่ะ อ่า
อ่าแม่ก็สนับสนุนแม่ก็ภูมิใจเขาเวลาเขา เวลามันมีเพลงมาให้แม่ฟังเนี่ยเวลาเขามีเพื่อนมาเขาก็จะไปเปิดให้เพื่อนเขาฟังประจำเนี่ย
อ๋อเปิดให้เออเนี่ย
ลูกชายฉันนะลูกชายฉันทำเพลงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
ฮะก็ก็แต่ว่าเรื่องการแสดงหรือเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยแม่ยังไม่เห็น
อ่า
ครับผมแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็มีอีกอย่างอีกหลายๆอย่างที่ที่ที่อยากให้แม่เห็นแต่ก็
ประเดิมงานในวงการบันเทิงเป็นเอ็กซ์ตร้าเป็นตัวประกอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็คือแบบ เอออะไรนะบทเล็กๆน้อยๆก็คือรับหมดเลยเหรอหรือว่า
ใช่ครับมันเริ่มจากแม่เสียนั่นแหละครับเพราะตอนแรก แบงค์เนี่ยอยู่บ้านอยู่ที่บ้านลุงหม่ำเลยนะ
อ่า
อ่าแบงค์อยู่ที่บ้านลุงหม่ำเลยก็คือใช้ชีวิตกินอยู่อะไรอยู่ตรงนั้นเลยอยู่กับแม่แต่หลังจากแม่เสียปุ๊บ มันก็เลย move ออกมา
อืม
move ออกมาแล้วก็พยายาม หางานแสดงจาก กรุ๊ปไลน์ที่เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็พยายามสมัครให้มันมากขึ้นแบงค์เริ่มมาสนใจการแสดงมากขึ้นตรงหลังจากที่แม่เสียไปนี่แหละครับเริ่มมาเริ่มมาโฟกัสว่าเฮ้ย
อืม
โอเคนะเอ็กต้าตรงนี้เอ็กต้าตรงนี้เอ็กต้าตรงนี้
อืม
ได้ main นี้นิดหน่อยมีบทพูดนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็รับ
บทที่จะได้รับก็คือจะแนวแนวแบบว่าร้ายๆเดี๋ยว
โจร ใช่ครับโจร
อ่า
เป็นโจรวิ่งราว
อ่าฮะ
ลูกน้องเสีย
ทรงแบดนะ
คนร้ายคนคุกอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณแบงค์เชื่อว่า
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้ที่แบงค์เข้ามาวงการใหม่แล้วแบงค์จะไปเล่นตัว main เลยแบงค์ใช่แบงค์ก็เลยต้องไปไต่เต้าเพื่อที่ให้
ไปเล่นตัวเป็น
ให้แบงค์มีหน้าตาอยู่บนหน้าจอเพื่อที่ให้ผู้กำกับหลายๆคนเขาเห็นว่าเฮ้ยมีแบงค์อยู่ใน นักกลุ่มนักแสดงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม้ว่าเราจะแบบว่าบอกลุงคำเดียวเฮ้ยลุงผมผมแบบ เอออยากจะเป็นนักแสดง
ฮะ
ก็น่าก็น่าจะแบบว่าอาจจะได้เป็นตัวหลักเลยแต่เราไม่ทำ
ครับ ก็ก็ได้มันก็ได้เหมือนกันใช่ครับถูกครับ ไม่ครับไม่ครับแบงค์รอลุงบอกเองดีกว่าหรือว่ามีงานหนังลุงมาอย่างนี้แบงค์ก็ไม่เคยสมัครไปเลยนะ
เออ อืมค่ะ
แบบในกรุ๊ปไลน์มามันขึ้นมาว่า
อืม
มีหนังของบั้งไฟฟิล์มอย่างเงี้ย
อืม
แบงค์ก็จะหลีกเลี่ยงที่จะ สมัครไปแค่แบงค์รู้สึกว่าแบงค์แบงค์เป็นคนในบ้านแล้วถ้าเกิดเนี่ยเนี่ยเป็นหนังลุงถ้าลุงอยากให้แบงค์เล่นจริงๆเดี๋ยวลุงจะบอกแบงค์เองโดยตรงว่าเฮ้ยมึงมาเล่นให้กูนะเด้อหนึ่งฉากเด้อมาเล่นฉากอันนี้เด้อมาเล่นฉากอันนี้โอเค
อ่ะ อืม อืม
แบงค์ก็ทำให้เลยแต่ถ้าให้สมัครไปแบงค์ก็ เกรงใจลุงเนาะเพราะว่านามสกุลเรามันก็
อืม
ตรงกับผู้กำกับแล้วเราไปสมัครเป็นเอ็กต้ามันก็
อืมอืม
อะไรแบบนี้ครับ
อืมค่ะ ก็ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่เราเริ่มรับงานเอ็กซ์ตร้าจนถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้วคะ
โอ้ ก็สัก สามสี่ปีได้แล้วมั้งครับ
อืมค่ะเออแล้วเราก็คือแบบว่าอะไรนะ ทำเอ็กซ์ตร้าไปด้วยแล้วก็ทำเพลงไปด้วยยังคงเออค่ะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพลงนี้คือมันทำเป็นหลักเลยครับทำเป็นเป็นงานเมนเลย
อืมค่ะ อ่าฮะก็คือแบบว่าเหมือนกับอะไรนะเป็นโปรดิวเซอร์คือแต่งรับจ้างแต่งเพลงเหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับแบงค์รับจ้าง ทำทั้งดนตรีทำ beat หรือเรียกมันเรียกว่า beat แล้วกันนะครับเพราะว่า beat กับดนตรีมันแตกต่าง
mix เหรอคะแบบหมายถึงว่า mix
ใช่ครับเอ่อ beat ใช่ครับทั้งทั้งรับอัดแล้วก็
mix ด้วยใช่ไหมอ่า
mix master คือครบจบในเพลงเดียวถ้าคุณยังไม่มีเนื้อเพลงก็มาคุยกับแบงค์เดี๋ยวแบงค์
ค่ะ
จัดการให้
แนวไหนคุณเอ่อน้องแบงค์
ที่แบงค์ทำอยู่เป็นฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี นะครับผมหรือว่า
อ่ะ
เพลงแรปทั่วไป
อืมอืม
นะครับผม จน ประมาณสัก สิบเก้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนี่แหละประมาณนี้แหละค่อยค่อยค่อยเริ่มมาทำเพลงครับ
อืม
น้องมิกชวนลูกลุงหม่ำนั่นแหละเป็นคนชวนทำใช่ครับถูกต้องครับตอนนั้นน้องมิกเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
อ๋อน้องมิกกันนะอ๋อค่ะค่ะ อ่า
ก็ เขามีไฟแรงเลยในเรื่องการแรปอะไรอย่างนี้แบงค์เองก็พอพอจะร้องเพลงเป็น
อ่า อ่า
อ่าก็เลยมามามาทำร่วมกันเริ่มทำร่วมกันช่วงแรกๆเพลงแรปที่แบงค์ทำก็จะมีมันจะใส่ลูกเล่นความเป็นอีสานลงไปด้วยเหมือนการ
อ่า
ร้อง อาร์ แอนด์ บี เนี่ยมันคือการเป็นร้องเพลงแบบ อาร์ แอนด์ บี แบบฝรั่งเนาะแบงก์ก็จะทำแบบฝรั่งแต่ว่าจะใช้คำ ภาษาอีสานมาผสมแต่เอื้อนแบบฝรั่งอะไรอย่างนี้
ค่ะ เริ่มทำเพลงเนี่ยคือเรียนรู้เองเลย
ครับ ใช่คือมันตลกมากคือเรื่องมันเกิดจากที่ว่า
ไม่ได้เรียนที่ไหนนะ
ไม่ได้เรียนเราไม่ได้เรียนดนตรีแบงค์ไม่ ได้เรียนมาเลยแต่ว่าเล่นดนตรีได้เกือบจะทุกอย่างเลยนะเอาจริงๆแล้วเพราะเพราะเราฝึกเองหมดเลยมันเกิดจากที่ว่าแบงค์ทำเพลงกับน้องมิก
อืม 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 อืม
ได้มาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนแบบว่า เราก็อยากจะมี beat beat ก็คือดนตรีนะฮะตัว
ค่ะ
backing track
อ่ะ
เราก็อยากจะได้ beat ที่มันเป็นแนวเราถูกใจเราอย่างไม่ได้หาเงินได้จากการทำเพลงนึกภาพออกไหมฮะ แบงค์ก็เลยเอาตังค์อะ ไปหาคอมมาเครื่องหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาฝึกทำเองทำเองแม่งเลย
ทำบีทเองเลย
ทำเองเลยให้มันได้อย่างที่เราอยากจะได้เนี่ยฮะมันเป็นยังไงมันยากขนาดไหนก็ลองผิดลองถูกอยู่พอสมควรครับก็ แต่ก็ประสบความสำเร็จครับก็ทำได้ครับ
อืม
ก็ทำได้ในที่สุดแล้วก็ จนมาเป็นอาชีพจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
มันก็เริ่มจากการทำ beat ก่อนแล้วค่อยมาฝึก mix master เสียง
แล้วการเขียนเพลงอะไรก็คือคือหัดเอง
ใช่ครับแต่งเพลงอะไรอย่างนี้แบงค์ มันเป็นมาด้วยตั้งแต่มันเป็นมามันเป็นมาเองฮะไอเรื่องไอเรื่องแต่งเพลงเนี่ยมันเป็นมาเองเลย ไม่ได้ไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรมาก่อนก็คือลองแต่งแล้วมันก็แต่งได้เลยเนื้อหา จริงๆแบงค์ไม่ได้ fix นะแบงค์ไม่ได้ fix นะจริงๆถ้าใครฟังเพลงแบงค์จะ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 รู้ว่าใช่แบงค์ไม่ได้พูดถึงแค่ความรักแบงค์พูด
หลากหลายนะ
ถึงแก๊งพูดถึงชีวิตพูดถึงใช่ครับ
เป็นการโต้กันไปมาคล้ายๆลำตัด
อ่าฮะอ่าฮะอันนั้นอันนั้นคือมันเกิดมันเกิดขึ้นเฉพาะตัวดีกว่าหมายถึงว่า แบงค์ก็ทำแบบนั้นได้นะหมายถึงว่าแบงค์ก็สามารถ
อ่า
diss หรือว่าทำเพลงด่าได้เหมือนกันแต่ว่า ยังไม่มีใครมาด่าแบงค์เลยแบงค์ก็รู้จะไปด่าใครเพราะฉะนั้นแบงค์ก็เลย
แต่มันเป็นพลังงานที่ลบเนอะไม่เออ
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ถ้า แบงค์เชื่อว่าถ้ามีใครทำเพลงมาด่าแบงค์แบงค์ก็
จัดพร้อมพร้อม
พร้อมที่จะทำเพลงด่าคุณเหมือนกัน นะครับผม
น้องแบงค์เองคือไม่คิดที่จะได้ได้เส้นสายทางลัดจากลุง
อ่าเพราะว่าแบงค์คิดว่า แบงค์ย้อนกลับไปคือลุงอ่ะเป็นไอดอลเราอยู่แล้ว
อืม
ในเรื่องการ ทำงานในวงการเนี้ยนะ
ค่ะ
แต่เราย้อนกลับไปในตอนที่ลุงเป็นหนุ่มตอนที่ลุงวัยรุ่นตอนที่ลุงเข้ามากรุงเทพใหม่ๆกว่าลุงเขาจะดังมาได้เขาก็ไม่ได้มีลุงหม่ำที่คอย
อืม
support อีกทีหนึ่งนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เขาไม่ได้มีลุงที่เป็นดาราเป็น backup อะไรแต่ว่าแกก็โตมาถึงทุกวันนี้ได้แบงก์ก็เลยเชื่อว่า อ่า แบงก์เองก็น่าจะลองดูสักตั้งก่อนดีกว่าไหมเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงลุง เป็น back คอย support ให้เราเสมออยู่แล้วที่เราต้องการนึกภาพออกไหมครับ
ค่ะ
แต่แบบเออเราขอ ขอพึ่งพาตัวเองสักนิดหนึ่งไม่อยากทำให้ลุงเห็นมากกว่าครับอยาก
อ่าอยากพิสูจน์ตัวเองให้ลุงได้เห็นว่าเอ้ยเรานี่แบบว่าโอเคนะเราเราก็มีความสามารถของเรา
ทำเพราะว่า ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็เหลือ มันมันยังเหลือลุงที่แบบที่แบงค์ยังเป็นแรงฮึดให้แบงค์อยู่เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆก่อนหน้านี้แบงค์ก็อยากจะทำให้แม่เห็นแต่ก็คงไม่ทันแล้ว
ก็
คุย
แล้วนี่เขารู้ไหมว่าเราเป็นนักแสดง
รู้ครับรู้ครับจริงๆเขารู้มาตั้งนานแล้วเพราะว่ารู้ตั้งแต่ตอนแบงค์อยู่กับเขาแล้ว
อ๋อ อืม
แบงค์อยู่กับเขามันก็จะมี แวบไปรับงานแสดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบอกเขาตลอดว่าน้องมิพรุ่งนี้พี่มีถ่ายละครนะ
อ่า
พรุ่งนี้พี่มีอะไรอย่างนี้นะ
ก็ลุงหม่ำก็น่าจะรู้นะใช่ไหม
เห็นไหมล่ะครับผมจะบอกไงว่า
อ่าอ่าถ้าเขาจะเลือกเขาอาจจะเขาก็จะบอกเราเอง
มันมันเป็นไปได้ ใช่ครับเขาอาจจะดูแบงค์อยู่ก็ได้ครับอะไรอย่างนี้
อ่า ค่ะค่ะ
มันก็เลยต้องทำหน้าที่ของแบงค์ตรงนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะค่ะ
ครับผม
เราก็โอเคที่จะแบบว่าเอออะไรนะไม่รู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวว่าเอออะไรนะไม่รู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวอะไร
อ๋อไม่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 ผมไม่รู้สึกว่าผมโดดเดี่ยวครับ
อ่าอ่า
ล่าสุดก็ แฟนเพิ่งเสีย
ค่ะ
ครับผมแฟนเพิ่งเสียได้ประมาณสักเอ่อเดือนที่แล้วตอนนี้แบงค์ก็เป็นพ่อลูกอ่อน พ่อลูกอ่อนครับตอนนี้ลูกหนึ่งคนครับคือน้องแดนสักป หกได้แล้วมั้งครับใจหนึ่งเราก็ดีใจนะที่ที่ ที่เขาไม่ได้เหนื่อยแล้ว
ไม่ต้องทรมาน
อ่าใช่เพราะว่าทุกครั้งที่เราไปไปไปเจอเขาหรือไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลเขาเขาก็จะ เอ่อบ่นเหนื่อยเสมอ
ค่ะ อืม
เหนื่อยเสมอเหนื่อยกับการหายใจหรืออะไรแบบเนี้ยผมเข้าใจเขานะผมเป็นเขาก็คงจะแย่เหมือนกันเพราะหันซ้ายก็คนป่วยหันขวาก็คนป่วยในพระคนอยู่ก็คือผมผมก็ต้องทำหน้าที่ พ่อให้ดีที่สุดเพราะเขาเป็นห่วงที่สุดก็คือลูกนี่แหละครับตอนนี้คนรอบข้างที่แบบ
แทนเราไป
คนรอบข้างแบงค์จริงๆนี่คือแบบหายหมดเลยนะไม่ว่าจะพ่อ
อ่า
ฟุบไปแล้วแม่ก็ไป
อ่าฮะ
แล้วก็ยังแฟนอีกแม่ของลูกก็ไปแล้ว ตอนนี้เหลือแบงค์คนเดียวจริงๆแค่คนอื่นอาจจะพูดนะว่าแบบเฮ้ยคุณยังมีลูกคุณยังมีลุงหม่ำคุณยังมีป้า ใช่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 ถูกต้องครับนั่นเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่ว่าแบงค์ทำให้แบงค์ดำเนินชีวิตได้อยู่ถึงตอนนี้ครับผมแน่นอนครับเป็นกำลังใจเพราะเมื่อก่อนนี้มันก็ ช่วยกันทำมาหากินมาตลอดนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้แบงค์คือแบงค์ต้องมาลุยคนเดียวทำคนเดียวเลย
ค่ะ อืม
ใครมีงานละครหรือว่ามีงานเพลงก็จ้างมาได้นะครับผม
ให้พูดหนึ่งข้อถ้าพูดถึงแม่สิ่งหนึ่งที่เราจดจำหรือว่าสอนเรามาจนถึงทุกวันนี้เราจะทำตามแม่อะไรเงี้ยคืออะไร
ความเข้มแข็งครับ
ความเข้มแข็งอืมอืม
แม่เขาเป็นคนที่ เจ๊แววเขาเป็นคนใจสู้มากเลยนะผมจะบอกให้เจ๊แววเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง
อ่ะ
ใจนักเลง นะครับผมเขาเป็นคนค่อนข้างลุยๆเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นห่วงแบงค์มากในเรื่องก่อนที่เขาจะเสียนะเขาเป็นห่วงแบงค์มากในเรื่อง เรื่องอย่างนี้แหละเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องต่อไปแบงค์จะทำยังไงถ้าเกิดไม่มีแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเรื่อง
อืม
แบงค์ให้แม่ลือเรื่องความเข้มแข็งครับ
ค่ะ
แบงค์จะ เข้มแข็งให้ได้อย่างแม่ที่แม่ทำเข้มแข็งมากกับทุกเรื่องทั้งๆที่เขาเป็นผู้หญิงตัวนิดเดียวนะแต่เขาเป็นคนที่
เข้มแข็งมาก อ่า
ลุยถ้าให้พูดถึงแม่เนี่ย แม่คือเพื่อนที่ดีที่สุดแม่คือเพื่อนที่ที่แบงค์สามารถพูดได้ทุกทุกเรื่อง ไม่มีใครอีกแล้วที่แบงค์จะสามารถ พูดกับเขาได้ ทุกเรื่องจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้เท่าแม่
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้ววันหนึ่ง คนที่เราคุยได้ทุกเรื่องไม่อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ มันก็จะเหลือคนที่พูดได้เป็นบางเรื่องนั่นก็คือแฟนผมพี่เพราะฉะนั้นผมฝากคนทางบ้านด้วยสำหรับใครที่ยังมีพ่อมีแม่และมีคนที่เรารักอยู่ข้างกายผมเชื่อว่าการแสดงออก ถึงความรักต่อกันและกันเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผมอยากทำอะไรให้รีบทำนะครับโดยเฉพาะกับกับพ่อกับแม่ผู้มีพระคุณของเราคนที่เลี้ยงดูเรามาเราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายวันตายพรุ่ง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราได้อีกนานสักแค่ไหน
อืม
เราอาจจะคิดว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
ใช่
ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นผมอยากฝากถึง ทุกๆคนนะครับก็ขอให้รักพ่อแม่มากๆแล้วก็มีเวลาก็ มีความสุขกับพวกท่านเยอะๆครับ
ก้าวต่อไปยังไงจากการที่เราแบบต้องสูญเสีย ล่าสุดก็คือ แฟนใช่ไหม
ใช่เราต้องหาจุดเราก่อนว่าเรา เราทำเพื่อใครอยู่
อืม
ฮะ มันจะมีเสมอเราจะไม่ตัวคนเดียวครับต่อให้คุณรู้สึกว่าไปหมดแล้วเหลือกูคนเดียวแต่มันไม่มีทางที่จะเหลือคุณคนเดียวยกตัวอย่างตอนที่แม่เสียผมทำยังไงต่อวะผมไม่รู้จะทำยังไงต่อแต่แบบผมหันมาข้างๆโอ้ ผมยังมีแฟนอยู่
อืม
ผมยังมีแฟนที่คอยให้กำลังใจผมยังมีลูกที่คอยให้กำลังใจกูรู้แล้วว่าว่ากูทำเพื่ออะไรอยู่
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเรามีเป้าหมายต่อโอเคงั้นเราเปลี่ยนเป้าหมายทำเพื่อแม่มาทำเพื่อครอบครัวแล้วกัน แล้วก็ ในตอนแฟนเสียไปอีกทั้งๆที่เราเหลือแค่เขา ถูกไหม
อืม
ผมก็จะกลับมามองย้อนว่าไอ้เหี้ยแล้วกูจะ ทำไปเพื่ออะไรต่อวะเนี่ยต่อจากเนี้ยมันก็ยังมีลูก
ยังมีลูก
ยังมีลูกยังมีลุงหม่ำที่คอยดูเราอยู่นะ
อืม
นี่แหละ ผมเอาตรงนี้แหละที่มาเป็น แรงฮึดในชีวิตแล้วก็ทำให้เรา move on ต่อได้เพราะผมเชื่อว่า คนเราเนี่ย ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอก็อย่างที่ผมบอกเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันตายพรุ่งหรอกครับผมอาจจะไปพรุ่งนี้ก็ได้ผมอาจจะไปอาทิตย์หน้าก็ได้แต่แค่ วันนี้ผมทำดีที่สุดหรือยังแค่นั้นเองผมจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจกับสิ่ง
ว่าทำดีแล้วมันก็ใช่มีความฝันว่าอยากที่จะทำเพลง
ให้มีชื่อเสียงอ่า
คือฝันว่าจะได้ไปออกรายการลุงหม่ำ
ถูกต้องครับฝันนั่นนั่นถือว่าเป็นความฝันเลยนะเพราะว่า รายการลุงตัวเองนี่เป็นอะไรที่สุดยอดนะในในในรายการหนึ่งเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าการที่เราจะได้ไปออกรายการลุงตัวเองโดยที่โดยที่งานเขาเรียกเราไปเองเพลงเราดังเออสมมุตินะสมมุตินี่ผมแค่สมมุตินะเพลงผมดังแล้วทีมงานเวิร์กทีมงานหม่ำโชว์เขาติดต่อผมไปลุงก็ไม่ได้รู้เรื่องว่าไอ้ศิลปินที่จะมาวันนี้มันคือใครแต่รู้ลุงรู้แค่ชื่อว่าแบงค์แทส
เราได้ ติดต่อมา ใช่
แต่ก็ไม่รู้ไอ้แบงค์แทสเนี่ยคือหลานตัวเองอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
แล้วแบงค์ไปอยู่ในจุดนั้นแบงค์จะมีความสุขมาก
มันคงจะแบบ อ่า
ต่างคนที่แบบ มันคงน้ำตาคลอเลยฮะถ้าแบงค์ได้นั่งอยู่จุดอยู่อยู่อยู่จุดนั้นแล้วแบบได้เห็นหน้าลุงว่าแบบ นี่แบงค์เอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าบังเอิญลุงมีโอกาสได้ได้มาดู
ครับ
คลิปนี้อะไรเงี้ย แบงค์จะจะบอกอะไรกับลุงหลานคนนี้ที่แบบว่าจะเดินรอยตามแบบ
หลานคนหนึ่ง
เลือดวงคำเหลานะศิลปินของเราเลย
ก็ อยากบอกลุงว่า เรื่องแรกเลยแบงค์รักลุงมากครับผมเรื่องที่สองเลยก็คือ แบงค์พยายาม เดินรอยตามลุงอยู่โดยที่ โดยที่ไม่ได้ขอ อ่าความช่วยเหลือจากลุงก็จริง แต่คือแบงค์ขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ ที่ทำให้แบงค์มีนามสกุลนี้ดีกว่าแบงค์ภูมิใจกับนามนามนามสกุลที่แบงค์มีอยู่แต่แค่ สักวันครับเดี๋ยวแบงค์จะทำให้ลุงเห็นว่าสิ่งที่แบงค์ทำอยู่มันก็สำเร็จได้เหมือนกัน ครับลุงคอยดูครับสิ่งที่อยากบอกกับพ่อกับแม่ก็คือ เรื่องการแสดงหรือในเรื่องในวงการบันเทิงเนี่ย
อืม
พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแบงค์จะทำให้ดีที่สุด แบงค์จะ ดำเนินรอยตามทั้งพ่อทั้งแม่ทุกอย่างที่แม่สอนมาในเรื่องการใช้ชีวิตหรือการ ใช้ในสังคมอยู่ในวงการบันเทิงทุกอย่างมันจะเอามาปรับใช้ในชีวิตของตัวเอง
แม่เคยเตือนนะว่าเฮ้ยวงการบันเทิงมันอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเอ็งอย่า
ครับ
เอ่ออะไรนะระวังนะลูกอะไรอะไร
แม่ใช้คำว่า
คนมาโกงหรืออะไรไงเออ
แม่ใช้คำว่าถ้าอยากจะอยู่นี่จริงๆต้องจิตแข็งนะลูกจิตอ่อนอยู่ไม่ได้ก็อย่าทะนง ในตัวเองถ้าเกิดว่าเรามีชื่อเสียงหรืออะไรมันก็คือคำพูดของลุงหม่ำที่เป็นคำพูดคติประจำครอบครัวเลยครับความดังไม่คงที่ความดีสิคงทนครับผม
แล้ว plan ในอนาคตของเราก็คือยังจะคงเอ่อทำเพลงใช่ไหม
ใช่ครับมันอาจจะมีทำหนังด้วยในในอนาคตเพราะว่าอย่างที่แบงค์บอกแบงค์มองลุงเป็นไอดอลอยู่แล้ว
ทำหนังอืม อ่า
นะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องการทำหนังเนี่ยแบงค์ซึมซับมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อ่า
น้องมิกอย่างเงี้ยก็ซึมซับแบงค์ซึมซับมากับน้องมิกเยอะมากกับเรื่องหนังเรื่องอะไรพวกเนี้ยน้องมิกเขาจะชอบเปิดหนังให้แบงค์ดูประจำเราจะคุยเรื่องหนังบ่อยมาก
ค่ะ อืม
เวลาดูหนังเวลาแบงค์ดูหนังกับน้องมิกเนี่ยเราจะไม่ได้ดูกันแบบเหมือนคนทั่วไปดูนะ
คือดูบอกว่าเออมุมภาพ
เราจะมาดูแบบ อ่าจะมาดูแบบว้าแบบฟ้าบเขามามุมนี้เขา dolly มาแบบนี้เขาแบบ
เออ
สวยอะไรแบบนี้นั่นในอนาคตแบงค์เชื่อว่าเนี่ยเดี๋ยวแบงค์คิดว่าเร็วๆนี้แบงค์จะกลับไปทำหนังสั้นที่ ต่างจังหวัด
อืม
เพื่อที่จะเอาไปให้เอาไปเสนอลุงเอาไปให้ลุงดูนี่แหละครับเผื่อลุงเขาชอบ
เออฝากถึงน้องๆที่แบบว่าเอออะไรนะอาจจะชอบมีใจรักแบบว่าร้องเพลงแรปเปอร์หรือว่าละครเออนักแสดงอะไรเงี้ยเออจะจะจะแนะนำอะไรยังไง
ฮะ อ่า ก็ฝากถึงน้องๆนะครับสำหรับใครที่ อยากทำเพลง
อ่า
อยากทำเพลงก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงผมคิดว่าเริ่มต้นด้วยการที่คุณลงมือทำนะครับผมถ้าเกิดว่า คุณลงมือทำแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต่อยังไงถามผมก็ได้ทักมาแชทมาหาผมก็ได้ว่าเรื่องการทำเพลงหรือว่าถ้าคุณยังไม่มีบีทก็ติดต่อเรามา
อืม
นะครับยังไม่มีดนตรีก็ติดต่อเรามายังไม่มีเนื้อเพลงเราก็มาคุยกัน
ค่ะ
นะครับผมขาดเหลืออะไรในเรื่องเพลงก็มาคุยกันได้เลยก็สำหรับเรื่องนักแสดงสำหรับเด็กๆที่เข้ามาใหม่อย่าไปท้อครับสำหรับตอนแรกที่เราได้แค่เจ็ดร้อย แปดร้อยเป็นเอ็กต้ามันก็อย่างนี้แหละครับแรกๆแต่ถ้าคุณอยากเริ่มต้นผมคิดว่าเริ่มจากเอ็กต้าก็ไม่เสียหายครับ
อ่าก็เหมือนกับเป็นการได้อะไรนะได้ฝึกฝนในการทำงานไปด้วยในตัว
ก็ฝาก TikTok ไว้ด้วยนะครับช่อง TikTok ของแบงก์ก็ชื่อ บี ที จุด แบงค์แทส นะครับผมเข้าไปเลยตอนนี้ผู้ติดตาม
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับแสนห้าแล้วก็ยังมี
ค่ะ
ไอ จี นะครับผม ไอ จี Instagram ก็เข้าไปที่ Banktaz เลยนะครับ B A N K T A Z Z แล้วก็ส่วน Facebook ก็จะเป็นชื่อจริงแบงค์เลยปิยพงษ์วงศ์คำเหลาวงเล็บ Banktaz YouTube ก็คือช่องว่า บี ที Banktaz เลยครับรักกันชอบกันก็ช่วยกันด้วยนะครับ
แล้วเริ่ม